นี่นะก็สวัสดีนะวันนี้ก็มาเล่นเศรษฐีกันอีกครั้งนะฮะกับตัวละครใหม่ที่ชื่อเรด้านะครับกินเลกันไหม นะก็ โอเคครับผมก็มีความอ่าอัพมีความสามารถนำดูความสามารถนะครับผมก็ควบคุมลูกเต๋าก็แปดสิบสองนะฮะแต่เพิ่มการควบคุมลูกเต๋าไป อ่าบวกสองนะครับก็เป็นแปดสิบสี่นะฮะก็ ถ้าคล้ายๆกันก็เท่ากับอาชีน่านะครับตัวหนึ่งนะครับ ถึงว่าทำไมผมไม่ใช้ซามูไรนะครับ กว่าจะได้เงาพิเศษนี่โคตรยากนะฮะหมดไปคิดตั้นนะฮะหมดไปแล้ว จากสามพันห้านี่ไม่ได้เลยนะนอกจากเรน่าของเรา นะครับก็เลยจัดทำ S บวกขึ้นมานะฮะโอเควันนี้ก็จะมาทดสอบกันนะ ทดสอบเล่น เอ่อเรน่ากันนะว่าเจ๋งไหมนะครับดีไหมแล้วก็ อันนี้ก็
ยินดีต้อนรับค่ะ
ข้อมูลลูกเต๋าก็ยิ่งดีนะครับดีเลย แป๊บหนึ่งโอเค ไม่เอาทอยเล่นเหมือนกันนะฮะเพราะว่า บางทีอาจจะไปตกเกาะนะฮะเอา <laughs> ออกไปแล้ว จะใส่ตัวกากเกินอ้าวมาเจอกันแล้วครับผมเองนะครับ <laughs> โอเคไม่รู้จักนะ โอเคโอเค ก็ผมก็ว่าดีอยู่นะ มันสามารถข้ามพื้นที่ที่ยกได้ไงอ่า ก็เจ๋ง แล้วก็ควบคุมเต่าก็ดี แต่ มันไม่เสร็จอีกก่อนเนี่ยช้านะ โอเคครับเดี๋ยวผมตัดเข้าไปในเกมเลยแล้วกันนะ
เริ่มเกม
โอเคมาแล้วครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อู้หู
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อู้หู เบียร์ดิเซ่ฮะ แสดงว่าผมจะจัดการเบียร์ดิเซ่โอ้โหแปดสิบแปดว่ะ โหดไปเปล่า เรน่าแค่นี้
เจ็ด ตาฉันแล้ว สิบ ยกพื้นที่
ว่ามันน่าจะเอาเกาะ
ดับเบิลหก
เกลือครับผม เสร็จเสร็จหรือเปล่า โอ้มันได้ทอยอีกครั้งฮะ นั่นไง
สิบ double แปด
เอ้ย เยี่ยม
ตาฉันแล้ว
ไม่ปล่อยให้ง่ายฮะ
สี่
หยุดซะเลย
เจ็ด ตาฉันแล้ว เจ็ด
เจ็ดเจ็ดว่ะเจ็ดเจ็ด
เก้าตาฉันแล้ว เก้า
เยี่ยมฮะคนละสองเกาะ <coughs> เอา triple แน่เลย
ที่ถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้ว
ไอ้พวก
double สิบสอง
ไม่ไม่เอาคืนหรอก
ใช้การป้องกันไม่นะ ยึดพื้นที่ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อะไรพวก ไม่เอาไปง่ายหรอก
เจ็ด
เจ็ดว่ะ
แปด เสี่ยงดวง
บังคับขายโอ้โห เอาเกาะอีกแล้วไม่เป็นไร
ตาฉันแล้ว double สิบ
เบิ้ลหน่อยแล้วก็เออยิ้มมา
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสามได้ไหมได้ไหม
เก้า
โอ้อดว่ะ สร้างไม่ได้
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
ยกไหนอะ ยกไหนอะ ยกนี้นะ เชียร์แล้วมันจะไปตกเดี๋ยวมันเถอะ คิดไม่ออกจริง
เก้า
โอ้มันเอาไปแล้ว เอาเมืองเราด้วยนะ
สุดยอด ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อ
เจ็ด
สู้กับพีเซ่ยากจังเลยฮะ
เก้า
มันก็ซื้อแลนมาครับผมไม่เป็นไร
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค หก
คิดไม่ออกครับผม ดวงซวยมากๆ
สิบ
จ่ายมา
ตาฉันแล้ว
ล่ม sniper มีไม่ตัดโอ้ย เป็นอะไรกับมันวะ สองครั้งนะ
Double สอง ตาฉันแล้ว ห้า
เยี่ยม <coughs> ชนะเบียร์ทีเซ่ได้ไหมฮะเราต้องรอต่อไป
เก้า
ลุ้นต่อไปแต่ไม่ได้
ตาฉันแล้วเป้าหมาย
อะไรอ่ะเอ้า กดผิด แต่ว่าจะไปตรงนี้อ่ะ โอ้ลืมไปไม่มีตังค์ซื้อนี่หว่า กูโง่อย่างเงี้ย
สาม
โอ้ย
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
โอ้แล้วก็ไปไกลโอ้ยไม่นะ เมือง คิดผิดว่ะ
หก ตาฉันแล้ว เจ็ด
แค่ทีเดียวฮะ
สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว แปด ใช้การป้องกันไหม ไม่นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด
เกือบตกเกือบตกนะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ไปไกลด้วย ชนครั้งเดียว
เก้า
โอ้โห ชนครั้งเดียวดีกว่า
ใช้การป้องกันไหมใช้การป้องกัน
ฮิฮิ ไม่มีร่มนะ
ห้า
เนี่ยแล้วมันก็มา
คุณตาฉันแล้ว Double สี่ ไม่ นะ ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห
double สอง
ไม่ดีเลยอ่ะ
ตาฉันแล้ว สิบ
โอ้ยแล้วก็ไปไกลโอ้โห โอ้โหไม่ ไม่เป็นไร เกือบชนะเบทีเซ่แล้วว่าเมื่อกี้อะ
สิบสอง
อะไรวะ
ยอด
โอ้โถเอ้ย
double สอง
โอ้โหมันก็จะเอาเราของเราไปนะนั่นไงเกือบชนะแล้วโอ้โห
เจ๋งอะ ตาฉันแล้ว ยึดไปแล้ว
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
เออ ไป จบเกมนี่ เกม จบยังฮะ ซื้อสิครับ ซื้อสิรออะไรล่ะโถเอ้าไวไฟไม่ โอเค เกือบชนะเกือบชนะเกือบชนะอีกนิดเดียว ชัยชนะให้อยู่ครับใกล้เอื้อมมือฮะ
หก
แล้วมันก็เอาของเราไปนะ อะไรวะไม่ชาตินี้มันจะโอ้ย
แล้ว
ไม่ถอยนะ ออกครับออกไหม ลูกเต๋า
ห้า
เยี่ยม
ไม่นะ ยึดพื้นที่
โอ้โห นะถ้าเราไม่โง่เราก็ชนะไปเสร็จนานแล้วแหละ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ่า ให้คลิปมันนานขึ้นโอเคก็ ชนะ บี ที ซี ได้นะฮะก็ภูมิใจแล้วนะฮะก็โอเคนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็ โอเคครับบ๊ายบายนะฮะทุกคนบ๊ายบาย